คุณผู้ชมครับขยับมาดูเรื่องเกี่ยวกับน้องๆนักเรียนเด็กนักเรียน เกี่ยวกับเรื่องของการกระทำความผิดแล้วถูกลงโทษ
ค่ะ
แต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ขีดเส้นใต้ว่าเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
อืม
เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นผู้ปกครองรับไม่ได้หลังจากที่ น้องถูกลงโทษจากคุณครูจากโรงเรียนลักษณะการถูกลงโทษนั้นผู้ปกครองบอกว่าแบบนี้รุนแรงเกินไปมันเกินกว่าเหตุครับ ไปดูภาพ
โอ้โห
นี่แหละครับเกินกว่าเหตุไหมครับอย่างที่ผมบอก
นี่ซ้ายขวาอย่างละ 3-4 แนวเลยนะฮะ
นี่ฮะถึงต้องบอกว่าต้องขีดเส้นใต้เลยว่าแบบนี้มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
และตรงที่แรงจริงๆเนี่ยถ้าเรายังจำกันได้ในวัยเด็กตรงข้อพับ
ข้อพับพอดี
พอพับเนื้อมันบางไง
เนี่ยตรงนั้นแสบเลยแหละ
เส้นบนสุดนะฮะ
ใช่
ครับ
ตรงข้อพับพอดีนะครับ
เนื้อบาง
ภาพนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับพร้อมกับตั้งคำถามว่าครูลงโทษนักเรียนเพียงเพราะว่าไม่ตัดผม แบบนี้รุนแรงเกินไปหรือเปล่า จากภาพจะเห็นว่าที่บริเวณน่องของน้องเนี่ยมีรอยช้ำเป็นแนวยาวถึง6รอย ทั้งสองข้างเห็นชัดเจน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีผู้โพสต์ก็คือคุณพ่อของเด็กครับ พ่อของน้องคนนี้ครับบอกว่าลูกชายเรียนอยู่ชั้นป.5 ช่วงเย็นหลังจากกลับจากโรงเรียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลูกก็มีท่าทางผิดสังเกตก็เรียกมาพูดคุยสอบถาม จนสุดท้ายทราบว่าถูกครูฝ่ายปกครองตีที่ข้อพับ
อืม
และตีที่น่อง เขารู้สึกว่านี่เป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุเพราะว่าที่ผ่านมาครูที่ดูแลเรื่องทรงผมจะใช้กรรไกรตัดผมให้แหว่งแล้วให้เด็กเนี่ยกลับไปตัดผมให้ถูกต้องตามระเบียบ
ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุครับคุณครูฝ่ายปกครองคนดังกล่าวมาพบกับผู้ปกครองที่บ้าน แล้วคุณครูเขาอ้างอย่างนี้ครับ
ค่ะ
น้องเฟรนช์ฟรายพี่บ๊อบครับ
อืม
คุณครูบอกว่าที่ทำไปเพราะว่ารัก
หือ
รักเหมือนลูก
<laughs> ครับ
โอ้โฮ
อยากให้นักเรียนได้ดี นะฮะ ก็เลยลงโทษแบบนี้โอ้โห
โอ้โฮคุณครู ถ้าเกิดจะรักเหมือนลูกแบบนี้อย่ารักเลยค่ะ ไม่อยากเป็นลูกครูแล้วแบบนี้โดนตีเยอะอะแค่ไม่ตัดผมเอง
โอ้โห แค่ไม่ตัดผม
บางที ครูอาจจะไม่เข้าใจความรักที่แท้จริงเนาะ
อืม
นี่ฮะ แต่ทีนี้ครับ เจ้าตัวก็คือคุณครูฝ่ายปกครองท่านนี้อย่างที่บอกว่ารักนักเรียนเหมือนลูกอยากให้นักเรียนได้ดี
ค่ะ
แต่ก็ยอมรับผิดครับที่ตี และเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ก็ขอขมาและขอโทษผู้ปกครองรับว่าต่อไปจะไม่ตีนักเรียนอีกแล้ว หลังจากที่คุณครูฝ่ายปกครองได้ขอโทษพร้อมทั้งได้สัญญาต่อหน้าผู้ปกครองว่าจะไม่ตีนักเรียนอีกแล้วเนี่ยนะครับแต่จะใช้การพูดคุยตักเตือนแทนทางผู้ปกครองทางคุณพ่อก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
อืม
จากเหตุการณ์นี้สุดท้ายก็ขอโทษขอโพยกันไปนะครับแต่ว่าแบบนี้แสดงให้เห็นว่าลักษณะการลงโทษเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องพิจารณากันหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยด้วยเหตุและผลมันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าอย่างที่คุณพ่อตั้งคำถามเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะฮะ